พี่น้องเอ้ยว่างยานี่ให้ถ่ายรูปเพิ่นบอกว่าเปิดวิดีโอแล้วก็เต้นมาสั่น
เออเอาแล้วบัดนี้
ตะตะละตะละตะละพี่น้องในเวลาที่คอยว่าข้าวจะได้กี่สอบเรามาลุ้นกันอันนี้ก็คือว่าพี่น้องขา อันนี้เป็นไม้ฟาดเขาได้พี่น้องนี่นี่คืออะไร ไม้ฟาดเขากับพี่น้องนี่เห็นบ่เต้นทะ รอ ในช่วง <laughs> ในช่วงบรรยากาศรอ เอาจะเป็นอีหยังแต่ก็หัวหัวเราะอีหยังคอย <laughs> ในช่วงบรรยากาศรอพี่น้องค่ะให้เพิ่นถือกล่องให้เพิ่นก็หัวเอาหัวเอาพี่น้องมาลุ้นว่าสิได้จักสอบพี่น้อง อ้าย
โอ้ยพะเยไร เมื่อยแท้เด้ว่ะ
ม่วนหลาย โอ้ย พี่น้องค่ะ
เมื่อยแท้เจ้าเด้
ม่วน ม่วนหลาย พี่น้อง มาลุ้น โอ้ย นางเอก ไปโดด โอ้ย พี่น้องสรุปแล้วได้เขา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสอบ โอ้ bye bye เจเปิ้ลสายฮาเสร็จเรียบร้อยแล้วข้าวเจเปิ้ลได้สิบสองสอบ ฝากติดตามช่องใหม่เจเปิ้ลสายฮาว้าวว้าวว้าวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ